ให้ช่วยบ่ ให้ช่วยบ่ ให้คอยช่วยบ่ น้องเพ่ง
ร้อย เอาขืนแม่เฮือนนะ
ให้คอยช่วยบ่มะ ไหว บ่ให้ช่วยอีก
นั่นนะฮะ รีดลากไปเลยฮะ
เมื่อยบ่ เลย
รีดลากรีดลากไปเลยยังอยู่ในฮะ หอมและอย่าข้าว ไอ้มีตัดนะ
บ่ได้เบิ่งแม่พอเขาแล้วบ่จับเลย เดี๋ยวมีกล่องเดียวแต่อยู่ในกู
มีตัดเด้
ให้คอยบ่น้องบุญเพ็ง
อย่าข้าวอย่าฉีกนั่นน่ะ
ใจเย็นๆ สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟ
กองปริศนา
ซี เนาะ
ว่าแบบ
มื้อนี้ก็มีกองพิจารณามาให้แล้วให้น้องบุญเพ็งพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง
เอาไปไหน เอาเมียใหม่ไม่เช้านี่
อ่าเธอเก่งจังเลยให้ช่วยบ่ ให้ช่วยบ่ ให้คอยช่วยบ่ น้องบุญเพ็ง
ร้อย เอาขืนแม่เฮือนนะ
ให้เขาช่วยป่ะมะ ไหว บ่ให้ช่วยอีก
นั่นนะฮะ รีดลากไปเลยฮะ
เมื่อยบ่ เลย
รีดลากรีดลากไปเลยยังอยู่ในฮะ หอมและอย่าข้าว ไอ้มีตัดนะ
บ่ได้เบิ่งแม่พอเขาแล้วบ่จับเลย เดี๋ยวมีกล่องเดียวแต่อยู่ในกู
มีตัดเด้
ให้คอยบ่น้องบุญเพ็ง
อย่าข้าวอย่าฉีกนั่นน่ะ
ใจเย็นๆ ให้คอยบ่ ให้ให้บ่ล่ะ บ่ให้อีก
พวกน้อยอยากได้นะ
บ้า
บอก
หมอบ่อยากให้แม่จับเลย
บอกเอาในนั้นว่าปันกันบ่หามียังอยู่ในนะปันกันบ่ เนาะ เอาไปเพลง
ปั่นกันบ่กับคอย
ปันกันบ่ แบ่งกันเนาะ แบ่งให้อยู่บ่
เฮ้อ
ฮือว่าซั่น
โอ้ย
ตายบาทนี่ ได้ว่าสิแบ่งกัน
บ่แบ่งคอยได้บ่คอยผู้ถือมาให้นะ เพลง
แบ่งให้ลูก
แบ่งให้บ่ลุงจอยนะ
แบ่งให้บ่
ว่า
โอ้
ชับลูก
โอ้แท้
นางลอย
สิให้ลูกนะเปิดนะ
จะไล่แล้วนะครับไปเปิดให้
ไปทางใดเลย
จัก เอาลูกกินน้ำ ยกจอก
มานั่งพี่ลอย
ทั้งสิกินน้ำทั้งสิกินข้าวแล้วมันนั่นตื่นนอนเนาะ
บางคนคนน้อยๆจะจอกว่าไง โอ้ย
กินคือผู้ใหญ่แล้วนะ
นั่งลงดูสูงเลย
โอ้ย
พอดีมันเลย
แล้วสักยางนี่นะเอาไปปูให้ลูกเนาะให้ลูกนอน
<coughs> ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง
แกะนั่งเลย
น้องบุญมี
นี่นี่นี่ อันนี้สารกูให้ลูกเลยมันจะ
มันยาวเหรอ
มันจังบดเจ็บ
แกะบ่เป็นชาวจักอะไรก็ได้อ่าน
แต่ว่าพี่
อ้าว บ่ได้เห็นดอกแกะบ่ได้
คนนี้
ใจอย่าซอยเด้อคุณให้เบิ่งคนแกะ
แกะบ่ได้บ่เห็นมันนี่หมดมือ
เออเอายกขาขึ้นดูนางไว้ ตีดกันอ่ะ ให้ลูกนั่งเด็กเลยเอ้านั่งลง เออ
ใจอย่าซอยเด้อคุณตาเบิ่งนั่งลอยกับลูกแกะ
เหนื่อยจะน้อยก็ถึงมือเด้อกันไหนเอาเอาเอา เอาเอาเอา เห็นได้บาทนี่เอาเอาเอา
อ้าว
เอา บ่ได้กิน
แล้ว
เอา
ได้แล้วได้แล้ว พอพอ นี่นี่บอเห็นนั่น มันป่าดแล้วบอนี่เนี่ยป่าดแล้ว
ยัง
ยังยัง
เออป่าดมา
ปาดเนี่ยก็ยังไม่ได้ปาด
ป่าดมาแล้วปาดข้างนี่ปาดข้างนั้นแล้วก็ ดึงขึ้นมามันเป็นอย่างนั้น
โอ้โหอยู่เธอปาดก็บ่ไปนั่นนี่
ขาปิดอย่างนั้น
เช็ดบาทนี่
บ่ได้เห็นซ้ำบ่ฮู้ซ้ำว่ามีหยังอยู่ฮะ
สิให้ไผซอยบัดนี้ ฮะสิมีคนซอยอยู่บ่บาทนี่
หลายคนก็ใจจดใจจ่อรุ่นนำเนาะ
รุ่นน้องๆลอยกับน้องบุญเพ็งเนี่ย
มาแต่ไส อำเภอเมือง
เบิ่งนอนมันมันมัน ตัวปาดเลย
มาแต่ไสก่อน โอ้ศรีสะเกษอีกแล้ว
เจ้าเก่าเจ้าเดิมจ้ะ
มาจากจังหวัดศรีสะเกษ แม่สามกรุ๊ป
นี่
นี่สามครก
เออ
ตำบล
เจ้า
ตำบลไพรบึงบ่อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษนี่เอง
จะเคยไปแล้ว
เคยไปมาเลยได้ศรีสะเกษ
เอ้าเอ้าเอ้าปลาไหลเอาหมดบาทนี่
โอ้ยคนเสียเมื่อเลยแล้วบาท
ยังล่ะ
แมงแมงแมง
อ่าตัวเปิดเปิดเปิดปา
อ่า
อ๋อโชว์
ด ผู้นางร้อยตาสวดออกมาเห็นขนม <laughs> นะเตอนางขี้เลียก
อีหยังกันนะนะ
ยาเนี่ยในพักก็มี
อีหยังกันนะอย่ากันยุ่งเฮ้เฮ้เฮ้
เอ้เอ้ คุณเพลง
บ่
ยาทากันยุงเด้อบ่แม่นยากินเด้อ
อย่าทายุงกันนะ
นี่นี่นี่กลางคืนน่ะ ทาสแคนให้ลูกเจ้าเด้ ว่ายุงกัด
อันนี้คือชา
ทาอะไร
ชาเอมอ
เบิ่งค่ะ เบิ่งไปอ่าน
สรรพคุณมันอย่างน้อลืมเพิ่นบอก
ยาสตรีไปจ้ะ
กินแล้ว แอล ดี ดิ
โอ้ยนี่ก็เอวดีบ่แห้งเลย
ซาเอลมอ
ใบเตยกิน อ้าวกินแล้วหุ่นดีเลยนะร้อยหุ่นดีกว่าเก่าเลยเดี๋ยวนี้
ยังน่ะโคโลน
อืม
ร้อยใส่ในเด้อโคโลนน่ะร้อย
อีหยังปลาเถอะ อีหยังกันนั่นนะ
หอม
ยาสระผม ฟ้าบาทนี่เจ๊ยักมือเด้
อย่าใส่ลายเด้อ
ประหยัดใส่เด้อบ่ไปให้บีบเต็มอันนั้น
เพลงเพลงตัวเอง
ลูกเจ้าน้องชา
แป้งเจแอมแป้งของน้องบุญเพ็งนั่นแหละเอ้าเอ้าเอ้า ญาติกัน
เบิ่งเบิ่งตัวเองขี้มาหน้า
ขี้มาน้ำ
หันมาดูทางหน้าขี้มาหน้า
อืม
อย่าเออแล้วเอานะไม่พักไหมพี่น้องเลย
ไม่พัก
ขี้มาน้ำเด็ก
เอากระสือมาแล้ว
เออส่งตรงมาจากศรีสะเกษนี่แหละ
ทำสิ
ก็
จากไทยไปเลย น้องลอยเอ้ย
เบิ้งหาพักยังไงเบิ้งเบิ้งเบิ้งข่อยสิบอก บ่บ่จักได้
มามาเบิ่งดูซ่านี่มาเบิ่งคอยเบิ่งดูซ่า
ตาหุ่นดี
อ่ามีหันหมักอื้อผักทอง
ใบกะเพรา
นี่หมักอื้อน้ำลูกเจ้านี่
แม่
เออ
เกลือ
ซาเอลมอ
ถั่ว
อันนั้นผักบง
ถั่ว มังลอย หมักบวบ
No
หมักแตง
no
หมักเขือ
no
อันนี้ใบบัวละพา
no นี่เขาบ้อง
ใช้ หมักอื้อ เออผักบงนะ เบิ้ง
เพลงอะไรวะ อ่าเธอวันเพลงเอา
แต่
คะน้า
เลยเด้อวันเพลงเอาเลยเด้อ
อันนี้คะน้าที่เคยกินอยู่บ่คะน้า ผัดคะน้าเอาไปผัดไปลวกกินได้อะไร
เดี๋ยวก็ว่าน้องเรากินบ่ได้ได้คอย
มันกินบ่ได้เรียนมันเคยกิน แม่นบ่ซ่าหุ่นดี โตซ่าหุ่นดีแล้วเห็นหูมันหุ่น
<laughs> หุ่นดี กินแล้วทำ
คือไวใช่ปะ
อันนี้ย่า
กินแล้วทำไม
ยายังบ่เบิ่ง
อย่าเด็กเด้ ให้คอยมาแบ่งคอยแน่ แบ่งกันได้ไหม
ตัวได้สิให้ลุงจอยนะ
เออ ตอนได้จะให้ลุงจอยนะ มาได้ไหม
ผมบอกแต่ลูกจอยได้ลูกลาวก็อยากคือกันได้อเฮ้ย
แบ่งได้ไหม
พอมาแต่ต่างประเทศครับ เออมันเป็นเออมันเป็นช่องอันนี้เนาะ
อืมส่งแต่น้ำห้อน
มันเป็นช้องทรงกับน้ำห้อน
อ่า
จะทิ่มลงน้ำห้อนในใส่แก้ว
ใส่แก้น้ำห้อนแล้วก็กิน
อืม
เพราะว่ามันหุ่นดีกว่าเก่าแล้วนะนี่ก็หุ่นดีคางแหลมเขาแห้ง
เขาว่าน้องเราไม่ได้กินแล้วเขาว่า
กินดอก
มั่วไปกินข้าว
แล้วเท่านั้น <laughs> น้องลอยนะ
อันนี้
อย่าเด็กกันดิ
นี่อะไร
เบิ้ง
ใช้
ขนมขนม
ขนมช็อกโกแลต
อืม
กินข้าวกูมือเนาะง่วน
เกิดคนจะได้เกี่ยวนะมด
เป็นคือยา
อ่ามันเป็นเม็ดแบบนี้เด้นี่ช็อกโกแลต ให้คอยเนาะ ให้คอยเนาะ ให้คอยละว่าแบ่งให้คอยคอยผู้ถือได้จ้ะ อ่ะชิมดูนี่บุญเพ็ง
บ่ บ่ไปเท่ากินเนี่ยไปจัก
ยามันยาอย่างนี้คนหาอยู่
อย่าแก้ไข เป็นยาแก้ไขเล็กน้อย
คือบอกว่ายาแก้ไข
แก้ไขแก้วัด อ่าแบบนี้บ่ต้องซื้อแบบนี้
ของแพงเด้อนางร้อยเด้อนี่สามร้อยกว่าบาทเด้อ ตรงหนึ่ง สามร้อยเก้าสิบนี่ราคามันนี่พี่น้อง
สรรพคุณเพื่อป้องกันโลหิตจาง
เพิ่นก็
นี่จ้ะ
สองจิตสองใจได้แบบว่า ซื้อมาให้แล้วย่านนางบ่กินบ่ส่งเบิด
ชัว
มันแน่นอน
แบบย่านเสียของหั่นนะ
เจ้าชัวเจ้าไม่ต้องห่วง
อืมแน่นอน
เพิ่นว่าย่านเสียของเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยถ้ากินมันได้มันก็ดี
เจ้าสิกินบ่นางลอย เบิ่งก่อน
แต่บ่ฮู้ว่ารสชาติมันเป็นแนวใดนี่เพราะว่าบ่าวลาวก็บ่เคยกิน
ซาเดี๋ยวมันจะอุ้ยจะเป็นเงินก็คือกินกับซามันหอม
คอยยันผิดกรรมเราจะว่าแบบนี้
มันเป็นซา
เออใช่
กินเด้อนางร้อยมันสิบำรุงร่างกายเจ้าเด้อ มันดีต่อสุขภาพเจ้าเด้อ เห็นบ่ เจ้าใช้เป็นอยู่บ่อันนี้
บ่เป็น
นี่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 
เออ
มาให้
เออ อัน
แกะออก
เออ เออนั่นแหละ
ผ้าเด้อ
โคโลน
ผ้าแล้วก็ให้ผัวเจ้าดมเบิ่งว่าเฮ้ยมานี่มานี่ว่าสิ มาดมเบิ่งดูนี่หอมบ่ว่าสิ
มันแม่นคือว่าโลหิตจางว่านี้ คนละห้าก็บ่เห็น
ที่เรา
บำรุงอย่างมันโลหิตจาง
ยาผู้ใหญ่บ่นี่ก็ได้
แต่เล็กน้อยอัน
อย่าเด็กอย่าเด็ก
บำรุงโลหิต
รับประทานครั้งละ
เออสรรพคุณมันนะสรรพคุณ
สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เพื่อกินอาทิตย์ละเทื่อพวกนี้
บำรุงโลหิตเนี่ยเขาเห็นได้ไหม
ผู้ใหญ่ว่าหรือเด็กเขาว่าเด็ก ตรงเพลงแกะไปเรื่อยๆว่าถุงนั่นก็แกะถุงนี้ก็แกะ
คุณเพลง จึงมากินมื้ออื่นนั่นเลยลูก กินมื้อเดียวเด้อ
อันนี้ให้คอยบ่ ฮะ ให้คอยคอยเอาได้นี่
โอ้อันนี้อยากของเหงหรอก
อยากขนมแห้ง
แม่ได้บ่อยากบ่
อยากได้กินหมดถุงหนึ่งห่อหนึ่งพอดียกนี่
เมื่อไหร่
คืออดคือหิวแต่บุญเพ่งเอ้ย
ไม่ใช่นี่
แม่จะบอก
เอามานี่ดูว่าเราสิแกะให้เบิ่งมาเบิ่งมานี่สิแกะสิบอกวิธีแกะนี่มานี่ดู
เออ
เอามาดูห่อหนึ่งสิบอกวิธีแกะนี่มา
บ่ให้ บ่บ่ยอมให้
โอ้ยส่งเงินสิแกะยากก็เด้
ง่ายดูเพื่อ
นั่น
เออ
นั่น
เออ
เออ
หมุนบนนะเละบนอยู่ทางใน มันกินซ้ำ
ง่าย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 
นี่ มันง่ายๆหนึ่งเห็นบ่นี่
เอา
นี่นี่นี่ บุญเพ่ง
อ๋อแจ๊ะบางไรแจ๊ะบางไรยันไม่ยันเยอะบาดแจ๊ะเลย
เออ
อืม เงาะคือพอแล้ว
ตานั้น
งอก็พอ
ตานั้นลูกเอื้อยเจ้าไร
พอ พอมันแบบนั้นแล้วคือลูกนี่จะเห็นน่ะ
เออ
พอคือกัน
เอาบาจอยนี่น้ำบุญเพ่งบ่กินแล้ว
ให้น้องมันเพลงตี
เอาบุญเพ่งอ่ะ เอาบาลาแกให้อ่ะ
บอกกิน
บ่กินบ่
เงาะแล้ว
โอ้ยบ่กินก็กินได้ซะ
พี่โลดยอง
นี่เด้ของข่อยข่อยจะเอามึงอะไร เนาะ จะแบ่งให้ข่อยบ่นี่ ฮะ
โอ้ยลูกชายถึงเลย แบบนั้น
สรุปยายยังก็ วางนี่ทั้งหมดเลย
อย่าเด็ก
คือว่าห้าไหนคือว่า
ยาน้ำ
มัวตอนนี้กินนี่เออจานี่
ก่อน บอกมันบอกบำรุงมัน อาทิตย์ละครั้ง
อืม
นี่ก็มาดังไงคุณค่ะ อ่ะ
กินเป็นว่าน้องลอย
ใส่ละ
ผิดกรรมนะกินบ่เป็น ขอยันแล้วแต่นั้นแล้วอย่าบอกกินได้ของเลย
อืม
เดี๋ยวก็อยากจะได้ของ
ต้องได้ซ้อนในต้องได้ซ้อนในนางทรง
นี่ครับรับประทานครั้งละหนึ่ง
ไปต้มน้ำน้องลอย
น้ำห้อนมากแล้วก็ใส่จอกค่ะก็จุ่มลงให้มันออกกลืนกินยากจ้ะ
ไปต้มน้ำ
ยาตัวนี้
นี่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 ชาเนี่ย
อย่าตัวนี้
โอ้
ต้มน้ำห้อน ต้มห้าแล้วก็เจ้าก็เทใส่จอกเทใส่จอกแล้วก็
เดี๋ยวผัวเห็นก็ว่าบ่ให้เมียกินเนี่ยยันเมียเบื่อเลยเด้อ
นี่ แล้วก็เอาส่งสิมลงใส่จอกให้น้ำมันออกแล้วก็กิน เลยเนี่ย
บ่ได้แม่นกินมาถุงอันไหนกินแต่น้ำมัน
โอ้เส เป็นเที่ย
<laughs> จะต้องบอกให้ละเอียดเลยจะนำมากินทิมลงแล้วไปกินตอนตอนน้ำบ่ได้กินนะ
หา หาธงยางมาใส่เด้อบ่ให้เก็บบ่ให้กินสะสายเด้อ ธงขนมขนม
น้องเพลงตอนนี้กินได้ป่ะนี่เอามาเบิ่งดูตอนนั้นนะ
ปวดประจำเดือน
นี่นี่นี่นาง นี่ตัวนี้
ประจำเดือนมาปกติ
เบิร์โอ้ย
กินไหลเลือด
เบิร์กี่แก้ให้นี่ อย่าไปเอาเขียวกัดแบบนั้นเลย
กินไหลเลือดกินไหลเลือดประมาณ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นได้แม่คุณป้าสามกุกคุณเพ่ง ยกมือขึ้นขอบคุณเพิ่นได้แม่
ขอบคุณเพิ่นแน่
เอาแม่
ยกมือขึ้น
นาง
สรุประยะอะไรเงียบเงียบนะ นี่นะเห็นบอก รับประทานหนึ่งครั้งหลังอาหารเช้า
เออกระยานเล็กน้อย
มันมีเจี้ยนั่นเลย
เอ้ยนะ
ด้านห้าห้านางหลอยนั่นนั่น
ยาซื้อ
ของคอยได้นั่นนะ
เห็ดฟัน หยุดจาง
อย่าโยนกว่าจับดีๆ
เอาไปของคอยซื้อนางหลอย
อย่ากินของลูกเด้อเอาไว้ให้ลูกเด้อ
พอกินแล้วพอยาแล้ว
บอกพ่อมานำเด้ออย่ากินของลูก
คอยยาแล้วคอยมากินนะ
ท้อง
อะไรก็ของใส่เจ้า
บาทนี่
ของคุณมี
บุญเพ็ง ตาผมเลยเด้อเด้อตาหัวก็มีเด้อ
บุญมีไปเสียงน้ำกันนั่นแล้ว
ตาหัวเครื่องสองคนเนี่ยทราบว่าโลด
โคตรโคเนาะเขาบอล เขาบอลนั่นเลยโคตรจับออกมาโอ้ยเบิด
ฮะ เนี่ย
จับให้เบิ่งนะ
จ้าเนี่ย
ไม่ได้ภาพงามๆเลยแม่เฮ้ย ของมาแต่ ทาง
ต่างประเทศสิ
ของมาแต่ทางไกล ที่ถ่ายรูปมาเนี่ยนะจับเลย
จับคนละอันกับลูก
เอาบุญ บุญเพ่งจับ
พอหมอกครบแล้วนะ
เออเลี้ยวเบิ่งกล้องกู
จับ
ถ่ายรูปเอา
ข้าวคาบขนมนะ
เพียวจ้าแล้วทุเราเนี่ย
เออ เอาลงเอาลงจังหน่อยเอาลงจังหน่อยเอาอย่าบังหมา เออคุณเพลงเอาลงจังหน่อย
ในกล่องก็ให้เห็นแหน่เบิ่ง เบิ่งในกล่องก็ให้เห็นนำแหน่
เอาลงจังหน่อยลูกเอาลงอย่าบังหนาจะเอาลงยับลง เออ
โอเคโอเค
เอาลงเอาลง
เก็บรถบัดนี้
เก็บ เก็บอยู่ใช้บัดนี้
ไปทำงาน
ใส่ถุงคือเก่าให้ได้ลูกกันสิแห่นถุงยางเลยลูกก็หิวคือกัน
เออ คนน้อยบ่ให้กิน
วางเศษถุงยางหน่อยๆมันสิจับเนี่ยครับปากมันเอาเอาเอาไปเก็บไปทิ้งเด้อ เราบ่มี
สัป
ไข่ลูกกินรส
สัปดาห์ละสัปดาห์ละครั้ง
อาทิตย์ละเทื่อเด้อตัวนี้ให้ลูกกินนี่ยาตัวนี้
พอพออย่ากินอย่ากิน
อยากกินข้าวแซ่บปะจ๊ะ อยากกินข้าวแซ่บอ่ะ
อ่า
บำรุงโลหิต
อ่า
อืม
อ่าอ่าหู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 
บำรุงเลือด
จิตใจอีก
ก็ว่า
อาทิตย์
โอ
โอ้ยให้กินเพิ่นดอก
้ขวาละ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 
ขอว่าแล้ว
อันว่าทิพย์แล้วแหละบ่ใส่ใจปานนั้นดอก
แล้ว
โอ้หอน
ยินบ่นางลอย
ไปอาบน้ำก่อน
อ่า ขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ก่อน
นางลอยมาให้ลูกจะกิน
เจ็บคอว่ะ ยาเจ็บคอ
ยาบำรุงเลือด
มีอะไร
บุญเพ็งหรือบุญมีวะ
กินได้หมดสองแล้วแหละ
กินได้เบิดเอื้อน้องเพิ่น
อืมหมดสองแล้วแหละ
ไอ้หมอนี่ซ่อนหนึ่งเนาะหมอน่ะเครื่องซ่อนเนาะ
แม่น
หมอนี่ช้อนหนึ่งหมอน่ะครึ่ง
เครื่องบ่วง
อืม
นางลอย ผู้น้อยน่ะเครื่องบ่วงคนนี้บ่วงหนึ่ง
เก้า ลุง
แต่ว่าซ่าน่ะต้องสอนนางเด้อไปให้นางดังไฟต้มน้ำมาสอน
ให้กินฉันบอกได้กิน
ให้กินแบบนี้
อืม
เป็นแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวทำนะ
เพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นฝากมา
อยู่คอยนี่ คอยนี่บอกกิน
หัน
ไม่ใช่บอกแบบนี้ อย่างผิดกัน
หัน
อย่างตะแลน
คอยเว่าแล้วบ่เชื่อนะ
พอบอกกิน ครัวนี่กินได้อยู่คอยบ่ได้ครับ
ของ
มันบ่แม่นยาผัว
เจ้าพังพังบ่าวลาวเว้า ผู้ใหญ่เพิ่น ซื้อมาให้เจ้ากินเพิ่น
นางลอยจะพังเด้อ
เจ้าต้องกิน
เพิ่นฮักเพิ่นแพงเจ้าเจ้าต้อง
อืม
เบิ่ง
กินให้เพิ่น
เดี๋ยวเสีย มันบ่แม่นยาพิษกรรมมันบ่แม่นอันนั้นแค่บำรุงเลือดเจ้ากินมันเป็นยาสตรีแบบเอาง่ายๆคือยาสตรีจะกินนั่นเองกินแล้วแบบเลือดเริ่มจะสิไหลหมุนเวียนดี เข้าใจแล้วบำรุงเลือดมันบำรุงเลือด
เข้าใจป่ะล่ะ
เข้าใจเลย
มันบ่ได้เป็นหยัง
มันก็อยาก
มันบ่เกี่ยวกับผิดกงผิดกรรมบ่ได้มีผลอิหยังกับกรรมเจ้าดอก
มันบ่ได้มีอีหยัง บำรุงเลือดเจ้า
มีแต่เจ้าแหละกำบังตอนนี้นั่น
แบบว่าเจ้าเจ็บองค์เจ็บแอวเจ็บท้องน้อยเจ้านะเจ้าสิเศร้าถ้าจะกินตัวนี้
กินเมื่อได้สองซองก็ว่าไปเช้าแรง
เราต้องอธิบายกัน
เดี๋ยวให้ชาวไร่ส่งให้เบิ่ง
เออซีม
มีแต่ให้เจ้าไปดังไฟต้มน้ำ
ไปดังไฟรอดน้องลอย
สักหน่อยก่อน
กินไม่บ่
กินได้บ่
ลองเบิ่ง
แยกถุงเดียว
เป็นหยังมันบ่ได้เบื่อดอก
ไหวคอยชิเมื่อได้วันนี้ คือฝนตก
เอากล่องมาสิเอาบอกไป
เจ้ากล่องเขาเลย
เมื่อนะใส่เด้อ
เออเอา เอากระจกขึ้นนั่น
เอามา
เมื่อฟ้าน้องลอยกัน
หอมบ่ดมมึงดูหาลองดมมึงดูหอมเนาะหวานไหนกินมันหวาน
กินนะ
หวานหอมกินน่ะเอาบานนี่พักกันดมมือคืนขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
หนุ่มมือขึ้นได้ไหม
พ่ออะไรบ่เนี่ย
อืม
เนาะเอาคุณแม่สามกุ๊ก
คุณแม่สามกุ๊ก
บุญเพ่งว่าวน้ำแม่คุณแม่สามกุ๊ก
ว่าได้ไหม
สามกุ๊ก
ให้อยู่ดีมีแห้ง
ให้ดีแห้ง
สุขภาพเข้มแข็ง
สุขภาพแข็งแรง
ให้เจ้าร่ำเจ้ารวยขึ้นกว่า
ว่าไหมว่าไหม
ให้เจ้ารู้ที่เจ้า
เก่า ที่เมตตา
ที่มีตา
และก็หักแพง
หักเอง
ครอบครัวนางลอย
หักเพื่อนน้ำไหล
เหตุยังไก่ขึ้นให้เกิน
เฮ็ดหยังกินให้เกิน
สาธุ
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 อานะโมทามิ
สาธุตามเถื่อสาธุ
สาธุ
อานะโมทามิได้ไหม
ขอบใจบ่าวเล่าหน่อยไหมบาทนี่บ่าวเล่าแก่ซะมาให้โหลดมาไกลๆนี่
ขอบใจเด้อบอล่าขอบใจหลายๆสาวไล่
เป็นเพลงขอบใจหน่อยไหม
ขอบใจมาละ
ขอให้มาให้เจ้า
ปลาลุง
อืม
ตอนนี้คอยก็เคยกินแต่ว่าน้ำเป็นแบบ
เดี๋ยวก็สิส่งให้กินบาลาก็บ่เคยกินคือกันแต่ว่ามันบ่ได้เป็นหยังกินได้เดี๋ยวจังส่งกินเบิ่งว่ารสชาติมันเออแซ่บบ่กินได้บ่เนี่ย
น้องลอยกิน
ของมันแพงได้สามร้อยเก้าสิบพุ่นเกือบสี่ร้อยบาทเจ้าบ่ได้มีปัญญาซื้อได้นางลอย
บ่มีปัญญาเด้
อืม
มีเงินสิซื้อ
อันนี้ทั้งเจ้าทั้งผัวเจ้าบ่ได้มีปัญญาซื้อได้
แม่
หรือว่าตรงๆซะได้ของดีได้นี่
แม่
ของดีนี่
คอยเห็นกินอันนี้แล้วคอยคิดในใจเลยคือคิดค่อยนอนเลยค่อยคิด
ว่า
ว่าอะไรกินได้ยา
อ่า
บอกมันกินอันนี้บ่ผิดกรรมบอกลูกคอเนี่ยบ่ได้ใหญ่เกินไป
โอ้เป็นงานตายปลาลูกบ่
ไม่
เป็นยังชิบะได้ใหญ่
บ่เป็นหยัง
กับผัวเจ้าเลี้ยง
อืม
อุ้ย
กับเจ้าตายกับผัวก็ยังมีเด้พ่อเขาก็ยังมีพ่อก็เลี้ยง
คอย โอ้คอยอยากได้อยู่นำลูกนี่
ยังอยากอยู่น้ำลูกก่อน
โล
สิอยู่น้ำลูกอีกจักปี
ของเท้าพุ่นแล้ว
เพิ่นเฒ่า
ของเท้า
โอ้ย
ไปบ่ได้
โอ้แน่นอนบ่แสดงว่ายังหลายปีอยู่ซะน้อยอยู่
ไปบ่ได้
เออ
มันไปบ่ได้ไผสิเบิ่งเจ้า
ว่าแล้วใครจะบอกเอาน้ำกัน
ผัวเจ้ามันให้ขี้เท่ากว่าเจ้าแล้วเนาะ
เอา เอาน้ำกันแล้วบ่บ่มีบ่จ้ะสิไปพระบ่
ห่วย
เท้าคือกันทั้งคน
สิไปป่า
เอาไผสิฮู้เนาะไผสิไปก่อนไปหลัง
เออเจ้ามันสิฮู้บ่ฉัน
คอยบ่ฮู้คือกัน
ไผสิอยากไปซะฮอดเวลามันไปมันก็ไปได้คนจะสิไปหามไว้อยู่ซะบ่นะพี่น้องเอ้ยครับก็สิได้จบคลิปแล้วเนาะ ขอบคุณขอบคุณเด้อทาง พี่
อืม
สาม
แม่สามกุ๊กเนาะจากจังหวัดศรีสะเกษพี่น้องเอ้ย
แม่สามคุก สบายดี
ประเทศไทยเฮาเนาะ สบายดีสบายดี
สบายดีนางร้อย
สวัสดีแม่จำคุก
โดยโดยโดย
สวัสดีมาลัง